เคยไหมครับ เวลาเราคุยประชุมอะไรเนี่ย คุยทีไรไม่จบสักทีหรือว่าปิดไม่ได้ หรือเรียกง่ายๆว่าคุยไม่จบนั่นเองนะครับ จะคุยนั่นคุยนี่คุยเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อย แล้วมันจะมีวิธีแก้ยังไงนะครับ วันนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ ผมป๋องนะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่จะมาคุยเล่าสู่กันฟังครับ โดยผมได้ปรึกษากับคุณอาร์มที่ปรึกษาด้านการทำธุรกิจครับ ประเด็นก็คือเวลาผมคุยนะครับกับหุ้นส่วนหรือว่าผู้ที่ประชุมร่วมเนี่ย ว่าคุยแล้วคุยอีกทำไมมันไม่จบสักทีแล้วมันเปลี่ยนเรื่องไปแล้วมันดึงกลับมายากเหลือเกิน นะครับ วันนี้คุณอาร์มก็เลยแนะนำเทคนิคให้ผมฟังครับ ก็คือ ลองมาใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า ก็เลยมาแนะนำดูครับ ก็คือให้ลองใช้ทฤษฎีที่เรียกว่า Six Thinking Hat นะครับ หลักการง่ายๆก็คือเราเนี่ยจะต้องมาเหมือนกับหยิบการ์ดออกมาก็ได้ครับ หรือว่ามาพูดกันเลยว่าเราจะสตาร์ทการพูดของเราคือเรื่องอะไร นะครับ ก็อย่างเช่น ตอนนี้ เราคุยแต่เรื่องดีอย่างเดียวเลยนะ ห้ามคุยเรื่องอื่นนะ คุยแต่ข้อดีอย่างเดียวเลยนะ ต่อมาอ้าวเราจะคุยแต่ปัญหาอย่างเดียวนะ ใครมีปัญหาอะไรคุยมาให้หมดเลย ต่อมาเราจะคุยแต่การพัฒนานะ จะพัฒนาอะไรกันบ้าง เอามาคุยกัน หรือว่ามาคุยถึงเรื่องปัจจัย สมมติว่าเราจะทำอะไรสักอย่าง มันมีปัจจัยอะไรบ้าง มีเป็นอะไรมาบ้าง เล่ากันมาให้หมด เพราะฉะนั้นก็คือหลักการพูดเนี่ยมันก็จะทำให้ครอบคลุมครับ แล้วก็ปิดการคุยได้ง่ายขึ้น แล้วก็คุยเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็คือจะต้องมีข้อกำหนดเลยว่า ห้ามพูดเปลี่ยนเรื่อง ห้ามย้อนอดีตว่าเมื่อกี้คุยอันนู้นแล้วเอาย้อนกลับมาอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะปิดปิดแล้วก็ทำให้การพูดเนี่ยเข้าประเด็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่เราอาจจะเจอในการสนทนากันเนาะแล้วก็จะเจอเหตุการณ์ที่ว่าเอ๊ะบางคนชอบเปลี่ยนเรื่องชอบพูดนู่นพูดนี่แล้วก็คุมประเด็นหรือว่าแตกประเด็นไปเรื่อยย้อนกลับมายากเหลือเกินนะครับ ก็ลองเอาวิธีนี้นะครับมาใช้ดูนะครับ ก็ทุกคนนะครับเวลาสมมติเราคิดว่าเราจะคุยอะไรแล้วเราเปิดประเด็นอะไรออกมาแล้ว ก็อยากจะให้เคารพตามกฎ คิดนิดนึงอย่าไปเบรกเขา หรือว่าอย่าไปห้ามนะครับ หรือให้คิดว่า ห้ามดีกว่าไหม นะครับ ก็เราจะทำให้ สภาวะของการคุยหรือการประชุมร่วมกันก็จะอยู่อย่างดีขึ้นนั่นเองครับ หลังจากที่คุณอาร์มแนะนำนะครับทฤษฎีที่เรียกว่า Six Thinking Hat นะครับของ Edward de Bono ผมก็ไปหาข้อมูลมานั่นเองนะครับ เขาจะมีการพูดอยู่ทั้งหมด หก อย่างนะครับ ก็น่าจะเป็นหลักๆเลยก็คืออาจจะใช้เทคนิคก็คือคุณถือการ์ดออกมาก็ได้ ว่าการ์ดใบที่หนึ่งก็คือหมวกสีขาวนะ ตอนนี้เราอยู่ในหมวดสีขาวก็คือ fact ก็คือจะพูดแต่เรื่องจริงหรือข้อเท็จจริงต่างๆ ใครมีข้อมูลอะไรเล่ากันมาให้หมด เพื่อทุกคนจะได้เข้าใจเหมือนกันครับ ต่อมาครับเราก็จะอยู่ในส่วนของหมวด หมวกใบที่สองนะครับ ก็คือหมวกสีแดงก็คือ feeling ก็คือจะเน้นในเรื่องของความจริงใจ คุณรู้สึกชอบไม่ชอบยังไง ดีไม่ดียังไง บอกได้เต็มที่เลยครับ ในหมวกนี้นะครับ ต่อมามาหมวกที่สามครับ ก็คือหมวกสีดำนั่นเอง ก็จะเป็น caution นะครับ เป็นคำเตือน หรือข้อควรระวัง หรือข้อที่คิดว่ามันน่าเป็นข้อเสีย แต่ตรงนี้จะต้องมีการใส่เหตุและผลรองรับด้วยนะครับ ว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะยังไง มาต่อครับที่หมวดหมวกใบที่สี่นะครับ หมวกสีเหลืองก็คือ benefit ก็คือสิ่งที่เราจะได้ประโยชน์ ก็คือคุยแต่เรื่องผลดีหรือผลสำเร็จต่างๆ ก็คือจะฟังแล้วง่ายๆ คือเป็นเรื่องดีๆ เชิงบวกนั่นเองนะครับ มาหมวกใบที่ห้าครับ หมวกสีเขียวหรือ creativity นั่นเอง ก็คือความคิด ก็คือมาระดมความคิดการหาความคิดแนวเชิงสร้างสรรค์หรือว่าทางเลือกใหม่ๆนั่นเองนะครับ และหมวกใบสุดท้ายหมวกใบที่หก หมวกสีน้ำเงินครับ ก็คือเกี่ยวกับ process ก็คือมาคุยกันครับ หาข้อตกลงจากทั้งหมดนั่นเองเพื่อตัดสินกันนะครับ ว่าแบบไหนอย่างไรเหมาะสมอย่างไรนั่นเองนะครับ หวังว่าแนวทางการคิดแบบ Six Hat ที่คุณอาร์มได้แนะนำผมนะครับ แล้วก็ผมไปหาข้อมูลต่อนะ ก็คงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการที่คุณจะประชุมคุยกับหุ้นส่วน หรือว่าผู้ประชุมร่วมของคุณทำให้ได้ข้อตกลงหรือข้อคุยได้ชัดเจนและไม่แตกประเด็น หรือว่าดึงกลับมาไม่ได้สักทีนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ